สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง ครับ เป็นเครื่อง สองพันห้า ดีเซลครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ วี จี GT ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight Xenon นะครับผม สีนะครับคุณลูกค้า สวยทุกชิ้นเลยนะครับผม อาจจะมีรอยนิดๆครับผม ตามธรรมชาติเลยครับผม โดยรวมนะครับสีนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้รอบคันนะครับ และมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับผม ดูสีเลยนะครับ สีสวยเงางามนะครับผม เป็นล้อแม็กนะครับผม ที อี สามเจ็ด นะครับผม ยางดอกเต็มๆแน่นๆ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในคันนี้นะครับผม เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับผม มาพร้อมกับ cruise control ครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับ paddle shift ครับผม เบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับ จอ ดี วี ดี ครับผม ออปชั่นครบตัวท็อปสุดของเขาเลยนะครับ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันต่อนะครับผม เบาะหลังนะครับผม ใหม่มากครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม มีแอร์ราวหลังคานะครับผม ตัวท็อปสุดของเขานะครับ โอเคครับ ไปชมท้ายรถและเบาะแถวสามกันนะครับผม นี่แหละครับ เป็นไงครับ ใหม่ครับคันนี้จอดในร่มตลอดเลยครับ แอร์หลังแอร์ราวนะครับผม เย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนครับ เบาะแถวสามนะครับ ไม่ได้นั่งเลยครับผม บอกตรงๆเลยครับ เดิมๆเลยครับผม นี่เลยครับ ใหม่จริงครับ คุณลูกค้า อย่าช้านะครับคันนี้ ของดีมีน้อยครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดละครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆนะครับเครื่องแห้งมากครับไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับผมเครื่องติดอยู่นะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับผม เดิมๆเลยครับ ไม่เคยชนครับ ไม่มีน้ำท่วมครับ ผมรับประกันให้เลยครับผม รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับผมคันนี้ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลครับประหยัดน้ำมันมากครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผมหากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม